หนุ่มวันนี้เรามารับรางวัลเอารางวัลซีรีส์ก่อนเนาะเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำตั้งแต่วันแรกจนถึงแบบ ตอนจนถึงตอนพิเศษเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตอนพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับทุกๆคน แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ
ติวเตอร์สักหน่อยสิ
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับที่จัดงาน Y Award ในครั้งนี้ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลซีรีส์แห่งปีครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมหวังว่า รางวัลนี้จะเป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้พวกเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ดีใจมากเหมือนกันครับ <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ ที่จัดงาน Y Award นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆซนโซนาโนมิซันชายครับ แล้วก็แฟนๆของติวเตอร์ยิมพี่แม็กนัทแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับ ที่ทุ่มโหวตให้ซีรีส์ของพวกเราครับ ก็ขอบคุณ Cutie Pie มากๆด้วยครับ
พระเอกของเรื่องเนี่ย
ครับ
ครับ
ค่ะพระเอกของ
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เห็นคุณค่าการแสดงของ Cutie Pie นะครับผมแล้วก็ ให้กำลังใจผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผมก็เรื่องนี้ตั้งใจกันทำมากไม่ใช่แค่เรื่องแบบเพลงหรือว่า sound มันทุกอย่างจริงๆทุกอย่างทุกคนแบบ เป็นก้อนเดียวกันจริงเรื่องนี้สนุกมากครับผมรู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่โคตรเจ๋งเลยครับผมฝากด้วย
ใช่
ชื่นใจแค่ไหนคะเนี่ยคือแบบว่าตั้งแต่แบบซีรีส์มาซีรีส์จบไปจนถึงวันนี้แล้วเรียกว่าแบบเดินสายรับรางวัลแล้วก็ได้รับความนิยมแบบไม่จบไม่สิ้น
ก็ต้องชื่นใจมากๆเลยครับ
มากๆใช่
ใช่แล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับ
ใช่เพราะว่าก็เกือบปีแล้วเนาะ
ใช
ที่ทุกคน่แบบว่ายังแบบอยู่ด้วยเรา support เราก็ขอบคุณมากที่แบบติดตามแล้วก็คอย support ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ
ครับ
ครับอยู่รอนิ่งเฮียภาคพิเศษด้วยครับ
ครับผม
ใช่แล
ใช่
ใช่แล้ว
ภาคพิเศษ
้ว
ครับใกล้แล้วนะครับผม
เราจะเป็นหน่วยคอมมานโด Power Ranger ไงมา
ฮะ
ฮะ
เรามา
อ๋อ
วันนี้มาธีมนี้เหรอ
อ๋อ
สี่สี่
คะ
ภาคพิเศษเราจะแปลงร่าง
นะคะอ่ะ
ได้ครับ
ไหนๆวันนี้ก็คือซีรีส์ได้รับรางวัลแล้วให้พูดถึงภาคพิเศษนิดนึงว่ามันจะพิเศษแค่ไหนเนี่ยใกล้ได้ชมกันแล้ว
อืม
ไม่ให้ยิมพูดหรอยิม
<laughs>
spoil
อืม
อ่ะงั้นคุณพูดแล้วล่ะ
เศษใส่ไข่
ครับ แน่นอนครับว่า
<laughs>
อืม
ว่า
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 คู่เราก็พิเศษเหมือนคู่อื่นๆที่ผ่านมาครับ มีแน่นอนครับ
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
มีพิเศษทุกคู่แน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการเดินทางของทุกตัวละครครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ไม่ใช่จุดจบสิ <laughs> จุดของแต่ละตัวละครจะไปจบที่ตรงไหนครับผมก็ฝากด้วยครับ
ใช่แล้ว ครับ
ครับ
อ่ะฝากค่ะฝากพวกเราแล้วก็ฝากคุณบัณฑิตทุกคนเลย
ครับก็ฝากพวกเราชาว Cutie Pie ด้วยนะครับนุนิวครับ
ฮะแนะนำตัวเหรอ
<laughs>
ครับสิพึกครับ
ครับ อยากฝาก
เอาไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
อ้าว ยิมครับ
ยิม
ติวเตอร์ครับ
ใช่จริงๆวันนี้แม็กนัทก็จะมาด้วยฮะแต่น้อง่
ครับ ใช
แบบว่าติดโควิดนะครับผมจริงๆเรามี6คน ผมแล้วก็ฝากน้องๆในดูมันดิทุกคนด้วยนะครับผมในโปรเจกต์ ปีนี้เอ้ยปีหน้านะครับผมก็มีอีกหลายโปรเจกต์เลยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
จริงๆเราก็ใกล้จะประกาศ
ฝากด้วย
line up แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะ
ผม
รวมถึงซีรีส์พี่เจตคนกลางด้วยนะครับ ก็อยากฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับ